กราบสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องหม่ามานิวตัน แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox กันนะครับป๊าป๊ากดเข็มทิศนำทาง มันให้มาเก็บเวล
อะไรไม่ถึงเมืองไง หนูไปถึงเมืองหนูเคยเล่นแล้วเหรอ
ไม่ไม่ยังไม่เคย หนูเลือกตัวแทงมันโหดอ่ะ เอาเอาป๊าตัวแทงโคตรโหดเลยอ่ะ โหดมากอะป๊า ตัวแทงอ่ะ
หนูเรื่องอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ อ๋อ มันบอกให้ไปสู้หมาป่าห้า ห้าตัว
เราไปสู้สิครับ
หนูสู้อยู่ครับ หมาป่าโคตรกากเลยอ่ะป๊า กากมาก หนูจะฆ่าหมาป่าก่อน บีบ สี่ตัวแล้วหนูฆ่าอีกตัวหนึ่งหนูจะ level up แล้ว
หนูเรื่องอะไรแล้ว
อ๋อป๊าเล่นนี้ไปเลเวลสองแล้ว
อืม
สวยดับ
ได้เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันที่เมืองทำภารกิจกันดีกว่า
นำทาง เดี๋ยวป๊าป๊า
ครับ
ทำอะไรอ่ะ
มันก็มันให้ป้าทำ quest อะไรไม่รู้นะ
ทำ quest นั้นเหรอ
อืมมันถึง
คนละเมืองกัน
เดี๋ยวน่าจะเจอแหละใจเย็น ต้องทำ quest ก่อนนะ
ใช่ใช่แล้วมันก็ปล่อยเราไป
อืม มันต้องฝึกฝน
มันมันต้องตีบอลด้วยกันอยู่แล้ว ตัวอะไร เอ็งหาเรื่องอ่ะ เอ้ย ติดตั้ง นี่ป้าหนูติดตั้งไปอันที่สองแล้ว หนูติดตั้งตรงไหนอะ กระเป๋า อ๋อป้าหนูหนูกดตรงนี้สามจุดใช่ไหมแล้วถ้าเกิดดาบมันอัพอะมันมันไปเปลี่ยนดาบได้เนี่ย
อืม
มันเปลี่ยนดาบได้เนี่ยหนึ่ง เนี่ยแล้วก็ไปกระเป๋า เปลี่ยนดาบได้ คุณจะเอาคนฆ่าเหรอเอ้ยหนูเจอคนอื่นอ่ะ ฆ่าโอ้โห
ป้าไม่เห็นเจอใคร
ดูเวลดิ
อืม
เยี่ยพอก อือหือหลายตัว ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหม หนูหนูมันให้มาทำ quest อะไรก็ไม่รู้อ่ะบ้านหนูมันทำ quest อยู่
โอเค
แต่มันก็ทำ quest ใช่ไหม
อืมสงสัยไม่เหมือนกันมั้งแต่ละแต่ละคลาส
อ๋อแต่ละตัวไง
อืม
ป๊าป๊าต้องสู้กับเขาเหรอ
อืม
ต้องสู้มันเหรอ โอ้ป๊าหนูยังไม่เสร็จเลย ดูดิ ป๊าได้อาหารมา ป๊าหนูเลเวลสองแล้ว Bye ready to go.
นี่แหละเออป้าทำอันนี้แหละ
ช่วยฉันด้วยมันบอกว่าช่วยฉันด้วย
นั่นแหละป้าบอกป้า
เองตายซะ
ป้าทำอันนั้นแหละป้าทำเคสนี้เออ
เท่านี้เหรอ
ทำไมหนูมาที่หลัง อยู่ดีป้ามันก็มาเปิด
ก็หนูทำ quest หนูทำ quest ไอ้นี่ไง ตีตีนี่อ่ะตีหมาป่า
โอเค
ออกมันคนละอันกัน โอ้เจ้าระวัง ปูเออมันบอกให้ไปตีปูอ่ะโอเค ป๊าป๊ามันทำงานถูรอฉันด้วย
อืม เราทำตาม
รอฉันด้วย
เราทำตามที่มันบอกแหละ
รอฉันด้วยอ๋อตีปูเหรอ นี่หรือ
ถ้าเจอบอสปู
นี่ใช่ไหม นี่หรือ
บอสปู บอส
มันก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่นี่ โอ้ยแล้วไป ไอ้นี่ทำไม ปั๊ม แล้วจะไปไอ้นี่ทำไม เออจะไปอยู่ใกล้ทำไม เฮ้ยบ้าทำหนูโคตรโหดเนี่ย
ก็จบ
บ้าจบภารกิจยังอ่ะ
จบแล้วจบแล้วได้ได้เนี่ยนะ
ได้อะไรอ่ะ
ได้อาวุธ
ฮะ
ได้อาวุธ
อาวุธใหม่อ่ะ
อืม
โอเคครับท่าน ไป ฝั่ง ที่เออหนูก็ไปฝั่งต่อไป
ใช่
ว้าวนี่นกกระจอกเทพ
แล้ววัวมันหนึ่งเนี่ย quest ทำไม่ใช่
ขอมันให้ทำ quest ไปเรื่อยๆ
เออ เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบ
เออเกมนี้หนูเคยเล่นแน่
เดี๋ยวจบแล้วเราก็มาเจอกันได้นะ
อาป๋าหนูอาจ
เดี๋ยวป้ารอ
หนูเคยเล่นเกมมันนี้มันคุ้นๆอ่ะ หนูเคยเล่นนะแต่หนูไม่เคยเล่นหรอก
มาตีให้หมดเลย
โอเค
ใช้ skill ไว้เดี๋ยวตายเลย
ไม่ต้องใช้ skill ผม
ถ้าป้าเสร็จแล้วป้ากลับมากับหนูนะ
ป๊าป๊าทำ quest กับหนูสิ
เฮ้ยก็รอรอหนูจบก่อนนะ
ป๊าป๊าหนูมาสู่บอสแล้ว เราจะได้รีบไป เย้ ไม่ เดี๋ยวซะ
โอ้โหคนอื่นเวลเป็นร้อยเลยนะ
จริงเหรอ
เออดูมันอย่างเท่
เออเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆเลยอะป๊า
ใช่เราเล่น
อาจแบบนี้ไปเรื่อยๆก็เวลร้อย
เราเล่นไปเลยก็เวลร้อยเลย
เฮ้ยอะป๊าหนูเศร้า
เออ
ฉันจะลา
ข้างนอกไปลุยตีบอสปู
อ๋อมันบอกว่ารอข้างนอก บ๊ายบายละบ๊ายบาย
สู้ ไปสู้กับบอส ป้ารอข้างนอกนะ
ว้าว
ไปสู้มันลูก
บออะไรก็ไม่รู้กากชะมัดอะ
ปู บอสปู skill เออ
เออกากว่ะ อาป้าโคตรกากเลยอ่ะ
skill เยอะเออ
บอสอะไรอ่ะ ไม่โดนหรอกครับ
อ๋อไม่ตีใส่ skill
แต่ skill ในชอบโคตรชอบเลย skill หมุน เซ็ง
เรารีบฆ่าสิ
โอ้ยยา
รีบฆ่าแล้วเจอกัน
ซิงซิงซิง
เก็บของแล้วเก็บของแล้วเก็บแล้ว เก็บแล้วเก็บแล้วเอาเก็บเลยเก็บของโอเครอรอเดี๋ยวจะได้เลิกหีบ เลิกหีบอันหนึ่ง
อันนี้
กดเร็วกดรัวๆ ปึ๊บได้เลยโหระดับสี่ใส่เลย โอ้ได้ดีอ่ะป๋าได้ระดับสามเอง แต่ป๋าได้อาวุธไง ป๋าได้อาวุธระดับสามกลับมานี่กลับมาที่โลก หนูไปกดอะไรมาเนี่ย
โลก
มาในป๋าเรา
ก็ตรงไหน
หนูสุ่มได้ของดีนะหนูได้ชุดระดับสี่ใช่ไหมแต่ป๋าได้อาวุธระดับสาม
ของดีเหรอ
แต่ก็ดีเหมือนกัน
แต่ก็ดี โอเค
ระดับสูงกว่า
อาบ้าเราตรงนั้นใช่ไหม
เออเราอยู่ไหน
ทำไมกด คนละที่กัน
ไหนอะ
นี่ไงอาบ้า
เออไหนดู quest ดู
อาบ้า
quest ดิ quest เดียวกันป่ะ
คุยเดียวกัน อาบ้า
เออกดเรียกร้องเลย
ก็เรียกร้องโอเค
อ๋อได้แล้ว
หนูใส่ก่อนนะใส่ยังอ่ะ
ต่อสู้ห้าหมูป่าเนี่ยสายไปแล้วใช่ปะ
ห้าหมูป่า
หนู quest อะไร
สู้งู
ห้าหมูเอาไป
สู้
ไป
หมูป่า
เนี่ยตามลูกศรมา
ถ้าไปเราเลเวลตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ
quest ข้างล่างไง
อ๋อข้างล่างอ๋อหนูเลเวลสี่
อ๋อ อ๋อไม่เหมือนกันไง
เลเวลอะไร
อ๋อเลเวลสาม
อ๋อแสดงว่าทำที่หลัง
แต่ชุดหนูดีชุดหนูขั้นสี่
พ่อหนูตีงูใช่ไหม
หนูตีงู
เอาตีผิด ตีผิด ตีงูนั้นอีกระดับหนึ่งไหม งูอยู่ไหนอาป้าเดี๋ยวมาเจอกันที่ป้อมเหมือนเดิมนะ
ใช่ไปทำ quest ตามลูกศรไหมอ่ะเห็นไหมลูกศรมันจะบอกว่าเราไปทำ quest ที่ไหน
อ๋อมันให้ไปตีงูใช่เก็บของ โอ้ยแก้ว อะไรอะครับ อ๋อเหมือนเดิม อ๋ออาป้า อาป้าหนูเคยเล่นแล้ว อาป้า
อืม
หนูเคยเล่นแล้ว เคยเล่นแล้ว เออไม่เหมือนกันเลยเนี่ย อาป้าหนูเคยเล่นแล้ว นี่ มนุษย์เงือกนั่งเหงาอยู่หรือไม่ต้องเหงา ฉันมาช่วยแล้วนี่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  ตายไปซะ โหงูเต็มเลย อะไรอ่ะ ช่วย ให้ช่วยเหรอ ให้ช่วยนี่ก่อนเถอะอือไม่นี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 ่
งูยังเยอะเลยระวังตายนะลูก
ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ เจ็บแบบว่า
อืม
อู้ จิบจิบ เอ้าแป๊บเดียวได้แหละ นี่อะไรอ่ะ
แล้วพอผ่านแล้วกดเรียกร้อง
งูในภูป่า
ตอนนี้ไง มันให้ป๋าไป สู้ห้างูแล้วเนี่ยรอป๋าด้วยตาม
หนูรออยู่ อาบ้าหนูไป quest ต่อไปแล้วจะได้ไปด้วยกันเนี่ย
เอ้ยรอก่อน dungeon ใช่ไหม
เทดันเจียน
มันรอก่อนไปเอาไปตีงู ตัวหนูถึกไงหนูมีชุดเวลสี่
โอ๊ยเจ๊เจ๊เจ๊
หลบก่อนรอก่อน
เออ อาป้าเราเจอผู้เล่นอื่นด้วยเลเวลเก้าหมอเองค่าเลเวลห้านะ
ไหนงูอยู่ตรงไหน
ผิด โอ๊ยเจ็บ มาเร็วแม่
ป๋าขอตั้ง ป๋ามาช่วยแล้ว
ป๊าป๊าทำเลยตุ่ม กิน
เหลือสามเหลือสามตัวแล้วนะ
ครบยัง มันมันจะพุ่งไม้นี้อ่ะป๊าเต็มเลย ไม้นี้ ตรงนี้อ่ะป๊าโอ๊ย
รอก่อน ระวังระวัง
ปัง นี่นี่อ่ะป๊าเร็วเร็ว
โอ้โหมันฉกแรงอยู่นะ
ฉกแรงอยู่แรงอยู่ ครบยังครบยัง
ดันตัวนึง
อีกอีกตัวนึง เข้าบ้านเกิดก่อนเด้อ เอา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 หาเรื่องเหรอ
แล้ว
หาเรื่องเหรอ ไม่ตัวนึงก็หาเรื่องอือ อือนะ
แล้วนึงนะป้าขาอยู่
มันเบี่ยงฉันด้วยป้าโมย อยากเอาเป็นไงล่ะ
สิบเลเวลห้าแล้ว
เลเวล ห้าเหมือนกัน ป๊าไปไป
ต้น dungeon ไปเข้า dungeon กันตั้ง
มา
แป๊บนึงนะรอก่อนนะ
หนูดับวันนี้
ไหน
ป๊าป้าของหนูดับวันนี้
แป๊บนึงแป๊บนึง
หนึ่งจุดเก้าเก้า
มันมีโอกาส drop แล้วก็นะหนูเข้าไปแล้วอ่ะ
ใช่ ยังยังมาดิ
นี่ค้นหาปาร์ตี้กดค้นหาปาร์ตี้ก่อน
สาม คนหาปาร์ตี้ คนเลย
นี่เออกดแล้วกดแล้วเราอยู่ที่เดียวกันแล้วรอก่อน
โอเค แค่เวลสี่เองเราเวลห้า
นี่โอกาส drop ไง
อ๋อมาถึงเต้นตีด้วยกัน
เออโอกาสที่เราจะ drop ของพวกเนี้ย
อ๋อมันจะเยอะ
อืม
ศัตรูมันจะเยอะ ก็
ไม่โอกาส drop
โอกาส drop
คือไม่เออคือสุ่มอะ
คือ ตีคนละตัวเพื่อจะ drop อ๋อหมายถึงตีตัวหนึ่งแล้วก็ drop ตีตัวหนึ่งแล้วก็ drop
จบ dungeon อ่ะมันมันจะได้โอกาส drop สุ่มของไงว่าเราจะได้อะไร
แบบเวลาจบแล้ว
เออ
แล้วก็เลือกกล่องเอา
อืม แล้วก็จะสุ่ม
โอ้ทำไมหนูโป
เรายังไม่มีสัตว์เลี้ยงเหมือนคนอื่นกันเลย
เออ
เลี้ยงไปคง
เขาเขาไม่เขาไม่ขาย
เดี๋ยวเล่นไปคงได้เองอะรอก่อน
โอเค
แรงโหลดอยู่
โปรโมชั่นเหรอ โอ้
โอ้เวลแปดเลยอ่ะเพื่อนเราอันนั้นอ่ะ
เออ ตีก่อนนะ
ไปลุยกับเพื่อนก่อน
ให้ตีนี่ตีนี่มันตีนี่ ตีเหรอ
ไม่ใช่นี่มันหุ่นไล่กา
เอ้าตีไหนอ่ะอ๋อตีนี่นี่นี่หัวไรเกอ
เนี่ยอีกา
ตรงนี้
เรายังเข้าไม่ได้น่าสงสารมาก
อีกาครับอีกา อีกาอยู่ไหน โอ้อีกาเกิดแล้ว พนมจัดการมัน โอ้ยอะไรวะเนี่ย เอาจ้ะ โอ้ยงูมาจากไหนอ่ะเฮ้ยงูมาจากไหนเนี่ย
ระวังตายวิ่งวิ่งหนี
โอ้ตีเตะคนแรงอ่ะ
วิ่งหนีรอ skill cooldown เสร็จค่อยเข้าไปใหม่ เออนั่นแหละแล้วก็วิ่งหนีรอ skill
ไม่ทำอะไรอ่ะ เมื่อกี้
เลือดเหรอ
ไม่ได้ ไม่ใช่เลือด ดับแรกทุกคนนะ ดับแรก โอ้กดสิบเอ็ด อ๋อเบลหนึ่งเบลหนึ่งมองผิด เนี่ยเบลเบลหนึ่ง เบลหนึ่ง
เราโดนตีแล้วนะ
ไอ้ปุ่ม ก็จะปุ้ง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  แล้วงูคืองูมาด้วยดิผมเกลียดงูอ่ะ งูไปทำไมรู้ไหมมันฉกฉกแรงมากอ่ะ โอ๊ยเจ็บ ถ้าเพราะเรายังไม่เจ็บเลย โดนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ปุ้ม ดูของกระเป๋าก่อน กระเบียด กระเบียดของเพื่อน แรงแย่งแย่ง เพื่อนเหลือให้เท่านี้แหละเพื่อนเก็บเลยไม่เก็บผมก็เก็บเดี๋ยวครับ
ปลาโดดไม่ได้เลยปลา
เฮ้ย อืม หมุนไล่กาจะไปเตะกาทำไม
อ๋อต้องปกป้องหุ่นไล่กาเออ บอสเนี่ยบอสที่กา
โอ๊ย กา บ้าบิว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 เฮ้ยตีไม่โดนเออ แต่หนึ่งเดี๋ยวก็ยัง อ๋อทำแค่ quest นี้ quest เดียว quest นี้ก็จะง่ายหน่อยอ่ะป๊า quest สองสามอ่ะโอ้มีอีกเลือกหนึ่งใช่ไหมเนี่ย เป๊ะ จองเวท ฮารม ฮารม ระวังอ่ะ นี่หอยมัน ตัวหามัน ไม่ค่อยเก่ง
ปลาคนแรก
ตาย
มันเจนเคลียร์แต่ปลายังไม่ได้เข้าเลยปลาไม่ได้ของแล้วมั้งเนี่ย
ปาร์ตี้ไหม เลือก โอ้สิบเจ็ด ระดับสี่อะป้า
อืม
ระดับสี่ อันนี้อะไรเปิดด้วยเหรอ
ไม่ต้องเติมเงิน
เราต้องเติม
มันมีแล้วไม่เหรอชุดเนี่ย
ไม่มี นี่เหรอ
กลับเลยอ่ะ
ต่อไปเดี๋ยวรอโอเคไหม
อืม
ป๊าป๊าไม่ได้เร็ว
อ่ะ อะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลย ได้ดาบระดับสอง
ระดับสองไม่ค่อยดีป๊าป๊าถ้าหนูได้แต่เกาะ
อืม
ไม่ได้ดาบเลย เรียกร้อง แป๊บนึง อะไรนะ
อะไรยังไม่ทันจะตีเลย
เออได้เลย โอ้งูมา มา มาอะไรตรงนี้เนี่ยเอ้ยกูเอ้ยอืมหนูเลเวลแปด ถ้าไปเลเวลแปดอะ เพื่อไปงูพิษ งูพิษใช่ไหม เงียบไปดิ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว อืม เข้าไปแล้วเรื่องนี้ที่ที่บ้าบอกใช่ไหมบ้าตัวนี้ที่บ้าบอกใช่ไหมว่ามันเท่อะ
อืม
นี่อะบ้า
อืม
ตีจะตายเลยอ่ะ นี่เรารอที่ quest นะ เออ มาทำไมอีก สำคัญตัวนี้แหละมาทำไมนี่ ว้าว น้ำทอง กดกด กดรับ quest รับ quest ตีหมาป่ากี่ตัว อ๋อตีหมาป่าใช่ไหมไม่เนี่ย กี่ตัวแล้ว เอ๊ะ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 
แล้วตั้นได้ไข่ป่ะ
หนูหนูยังไม่ได้
ไหนเรากดในกระเป๋า
ได้ปะ
ได้ดิปักไข่กันดิ
ได้ได้ ฟัก
สวมใส่สัตว์เลี้ยงเออ ไม่ใส่ยังไม่ใส่
อันนี้ฟักเหรอปะ
สวมใส่ดิกดสวมใส่
เราใส่ไปแล้ว
นะ
เนี่ยเนี่ย
อืม
เจ้าเวทนี่นี่นี่ แม่ปลาดูไข่ตรงไหนอ่ะอ๋อเดี๋ยวไข่มันก็ฟักเองเหรอ
อืม
แปะ เตะกลับผมเตะกลับ เตะกลับ เก็บลูกเก็บ เก็บเก็บ พี่สิบตัวเลยเหรอพี่เออ
กี่ตัว
เออ
สิบตัว
เออยี่สิบตัวปะ
กี่ตัวนะ
สิบสิบ
ปลาตัวอะไร
แปะ
รอฉันด้วย
ข้าอีกตัวหนึ่งข้าจะก็ จะเลเวลสิบแล้ว เลเวล สิบไหม โหเก้าร้อยกิโลเมตร บาย Let's go อืมปากข้างหลังมันกลางมากเลยทุกคน พอกระแสลมก็จบแล้วมั้ง ว้า มุนวอยจริง เอาวะน้องเอาเหรอ
มันตีแรงอยู่นะไอหมูป่าเนี่ย
หนูขอป้อนข้าวให้ลูกก่อน อาหารไข่
ป้อนข้าวได้ด้วยเหรอ
ได้ปัญหา ป้อนได้อะป๊าป้อนได้
อ่ะป้อนแล้ว
เนี่ยเนี่ยอาหารตัวเองอะ
แล้วไข่ฟักอ่ะป้อนแล้วไข่จะฟักอ่ะ
อือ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  ฮะ
ป้อนแล้วไข่จะฟักอ่ะ
ใช่ใช่ ป้อนแล้วไข่ฟักก็ไม่รู้อ่ะ อืม ทางดำเนินทาง หาแต่เรื่อง
มันตีแรงอยู่นะหมู
อาหารไข่ ทั้งหมด ปอนปอน ทั้งหมด อาหารไข่ ป๊าป๊าป้อนได้แล้วแต่แบบเราป้อนยังไงอะ ไข่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
เดี๋ยวไว้เรื่อยก็ฟักกันหมดไป
อ๋อเก็บเลเวลมันต้องเก็บเลเวลอ่ะป๊า
อืม
ป้อนอาหารไข่ไม่ได้ อ๋ออะไรของเองเนี่ย เรายี่สิบสาม อ่ะป๊าหนูต้องตีบอลแล้วอ่ะ
ไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ต่อสู้กับหมูป่าในดันเจี้ยนไปดิฟ้าก็ต้องไปเหมือนกัน แล้ว
อ่ะป๊าระวังไอ้นกนะ นกมันตีอะไรอ่ะเลเวลเจ็ด นกมันอ่ะ
เราจะสู้ไหวเหรอเนี่ย
เลเวลเจ็ดสวย
ฟ้าตีนี่
เฮ้ย